ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Foundation Season สอง ตอนที่ เจ็ด โพลี่กับบาเทอร์คอนสแตนได้ถูกคุมตัวมาที่วังของจักรพรรดิโดยมีสายตาของเดย์ที่คอยจับจ้องและให้ความสนใจกับการมาขอเจรจาสันติภาพของพวกดาวชายขอบจักรวาล แต่ทว่าเรื่องความสำคัญกลับเป็นเรื่องของเดย์กับดีโมเซลเหมือนพวกเขาจะคิดกันเกินเลยระหว่างเจ้านายกับหุ่นรับใช้ ส่วนทางด้านซาเรสเธอก็หัวเราะชอบใจใหญ่หลังจากที่เธอพูดหักหน้าเดย์ในวันประกาศอภิเษกสมรสจนราชครูลูต้องออกมาปรามซาเลสว่าซาเรสทำอะไรก็ได้แต่คนอย่างเดย์อย่าสบประมาทเขามากเกินไปผู้ชายถือเรื่องการเสียหน้าเป็นที่สุด หลังจากนั้นดีโมเซลก็เข้ามาหาซาเรสซาเรสก็ฉากกับดีโมเซลทันทีเธอบอกว่าเธอรู้แล้วว่าดีโมเซลคือหุ่นยนต์ที่คอยรับใช้เดย์ซาเรสก็เลยวางอำนาจใส่ดีโมเซลว่าหากวันที่เธอแต่งงานกับเดย์แล้ววันนั้นดีโมเซลก็ต้องรับใช้เธอด้วย ดีโมเซลก็ได้แต่ทำหน้านิ่งๆและเธอก็ตอบว่าเธอรับใช้แต่จักรวรรดิเท่านั้น ต่อจากนั้นซาเลสก็ต้องมาให้เหล่าหมอและทีมนักวิทยาศาสตร์ของจักรวรรดิเช็คความสมบูรณ์ของรังไข่ จนกระทั่งซาเรสเกิดความหงุดหงิดและไม่พอใจดีโมเซลก็เลยสั่งให้ยุติการตรวจเพียงเท่านี้หลังจากนั้นดีโมเซลก็ทำหน้านิ่งแต่ทว่างานนี้เธอเอาจริง เธอบอกซาเลสว่าเธอรู้ว่าซาเลสกำลังสืบหาว่าเดย์อยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุการตายของครอบครัวของเธอหรือไม่ดีโมเซลออกปากเตือนว่าหากคิดล้างแค้นเพราะว่าเธอนี่แหละเป็นคนฆ่าครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่พี่ชายพี่สาวของซาเลสเองเพราะหากถึงวันนั้นหากความจริงปรากฏหรือคิดล้างแค้นเดย์ดีโมเซลจะเป็นคนสั่งฆ่าครอบครัวของซาเลสที่เหลือทั้งหมดไม่ให้เหลือซาก หลังจากนั้นดีโมเซลก็เดินออกไปแบบไม่เกรงใจซาเลสเลยส่วนซาเลสก็ร้องห่มร้องไห้ในที่สุดเธอก็ได้รู้จากปากของฆาตกรที่สังหารครอบครัวของเธอในวันนั้นนั่นก็คือดีโมเซลนี่เอง ส่วนทางด้านดาวอิกนิสเกลก็เริ่มใช้พลังจิตเหมือนเทเลบอนได้ เกลเผลอเธอซัดพลังจิตจนซันวอถลายหลังกลับ ส่วนซันวอก็ชวนเกลหนีออกไปจากที่นี่เธอรู้สึกว่าคนที่นี่มันแปลกๆซันวอก็มีพลังจิตอ่านใจคนได้แต่ถ้าว่าคนของที่นี่ซันวอกลับไม่เห็นความคิดในจิตใจของพวกเขาเลย แต่ถ้าว่าเกลกลับไม่ยอมไปเกลเธอคิดว่าหากอยู่ที่นี่เธอน่าจะหาทางช่วยซันวอในอนาคตให้รอดชีวิตได้ หลังจากนั้นเกลและก็ซันวอร์ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของปลาหมึกที่พวกมันถูกจับมากินเป็นอาหาร เกลก็เลยบอกว่าเธอขอกินผักตามเดิมดีกว่า เทเลบอนก็เลยอธิบายว่าจิตของเกลและก็ซันวอร์นั้นกำลังเข้าสู่การเป็น Mentalist ผู้ใช้กระแสจิตแล้ว เมื่อจิตดำดิ่งลงไปลึก ยิ่งลึกก็ยิ่งได้ยินเสียงของสรรพสิ่งมากยิ่งขึ้น เสียงแห่งความเจ็บปวด เสียงแห่งความทุกข์ แม้แต่ต้นไม้พวกมันก็มีเสียง หากพวกมันเกิดความทุกข์ พวกเราก็ได้ยินเสียงของพวกมัน จงทำใจยอมรับมันซะ นี่คือความจริงแห่งจักรวาล
No one can know and continue to live.
ส่วนทางด้านโฮเบอร์มาโล Spacer ต้นหน เธอก็แปลกใจมาก มาโลโผล่มาในพิกัดนี้ได้ยังไง เธอสุ่มยานให้เดินทางผ่านจักรวาลไปเรื่อยๆ ไม่ให้ใครเห็นพิกัดยานของเธอ มาโลก็บอกว่าเขาไม่รู้ ด็อกเตอร์เชลดอนเป็นคนตั้งพิกัดนำยานของเขามาที่นี่เอง ว่าแล้วมาโลก็มอบหลอดแก้วที่มีสสารบางอย่าง ให้กับ Spacer ต้นหน พอรับมาเท่านั้น เธอก็รู้ทันที นี่มันก็คือโอเปเรส สสารอาหารของเหล่า Spacer มาโลบอกว่า Foundation มีวิทยาการสามารถสกัดโอเปเรสได้แล้ว หาก Spacer ร่วมมือกันต่อสู้กับจักรวรรดิ พวกเขาจะมอบโอเปเรสเป็นของกำนัลให้กับเหล่า Spacer จักรวรรดินั้นพยายามกีดกั้นและจำกัดการใช้โอเปเรสของเหล่า Spacer มาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน เพื่อพวกเขาจะได้กดขี่และใช้งานเหล่า Spacer เพื่อช่วยพวกเขาเดินทางในจักรวาลต่อไป หาก Spacer มีโอเปเรสจาก Foundation แล้ว พวก Spacer ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปก้มหัวให้กับจักรวรรดิเพื่อเสรีภาพของเหล่าตัวอ่อนของ Spacer ที่อยู่ในยานลำนี้ และเหล่า Spacer ทั้งหลายที่อยู่ในจักรวาลที่จะได้เดินทางอย่างเสรีภาพต่อไป อยากจะไปที่ไหนก็ได้ หลังจากนั้น Spacer ต้นหนก็ตัดสินใจพารังกำเนิดไปที่ยานของเบลริโอส แต่ทว่าเรื่องมันกลับตาลปัตรเมื่อ Spacer ต้นหนนำมาโลมามอบให้กับเบลริโอส เธอบอกว่าคนนี้ก็คือคนทรยศจักรวรรดิเกลี้ยกล่อมให้พวกเธอไปเข้าพวกกับพวก Foundation Spacer ต้นหนเธอเป็นห่วงแล้วก็คิดถึง Spacer อีกคนที่อยู่บนยานของเบริโอส ซึ่ง Spacer คนนี้ก็คือลูกสาวของเธอนั่นเอง เบริโอสก็เลยเอ่ยปากขอบคุณ Spacer ต้นหนที่เธอมีชื่อจริงๆว่า She is Center พอ She is Center เธอกลับไป มาโลก็กะจะหนี เขาก็เลยถูกเบลและเคอร์รุมกระทืบ แต่มาโลก็ใช้วิชากระล่อนตอแหลไปเปิดยานของเขา ปล่อยเบกกี้สัตว์เลี้ยงตัวร้ายของคอนสแตนออกมา ปั่นป่วนเบลแล้วก็เคอร์ ต่อจากนั้นเขาก็วาร์ปยานหนีออกไป หลังจากนั้นเบริโอก็เอาเรื่องทั้งหมดไปแจ้งเดย์ทั้ง Foundation มีวิทยาการที่ล้ำหน้ามียานที่เรียกว่า Whisper Ship มันสามารถบินข้ามมิติโดยไม่ต้องพึ่งเหล่า Spacer ช่วย เดย์เมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็เริ่มมั่นใจพวก Foundation คิดทำสงครามกับจักรวรรดิเดย์ก็เลยสั่งให้เบลเตรียมตัวทำการรบกับ Foundation แต่ทว่าหลังจากนั้นเคอก็มาคุยกับเบลส่วนตัวว่าทำไมพวกเราไม่เข้ากับพวก Foundation ไปเลยจักรวรรดิไม่รู้จะสั่งฆ่าพวกเราตอนไหน เบลก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ประชาชนจะล้มตายกันอย่างมหาศาลและหาก Foundation โค่นจักรวรรดิได้จริงคิดว่าจักรวาลนี้มันจะเหลืออะไรสภาพมันคงย่อยยับไม่เหลืออะไรชิ้นดี ส่วนทางด้านเกลเธอก็เริ่มเป็นศูนย์กลางของเหล่าผู้ใช้พลังจิตเธอบอกว่าดรเชลดอนใช้คณิตศาสตร์ประวัติศาสตร์คำนวณอนาคตได้อย่างแม่นยำแต่ดรเชลดอนได้เริ่มคิดว่าสิ่งที่เขาคำนวณมันมีสิ่งที่ทำให้หลุดออกนอกกรอบนั่นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีข้างหน้าจะเกิดพวกเดอะมิวและอีกอย่างก็คือพวกเราที่อยู่ที่นี่ สิ่งเลวร้ายหลังยุคมืดที่สิ้นจักรวรรดิไปแล้วเดอะมิวก็จะพยายามทำลายพวกเราผู้ใช้พลังจิตบนดาวอิกนิส เกลก็เลยคิดว่าเธอจะปกป้องคนที่นี่ด้วยแรงศรัทธาเธอคิดว่าการรวมตัวของผู้ใช้พลังจิตจะช่วยนำพาทำให้จักรวาลที่ล่มสลายกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ถ้าว่าสิ่งที่เกลพูดมานั้นซันวอเธอไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ส่วนทางด้านโพลี่กับบาเทอร์คอนสแตนพวกเขาก็ถูกพาตัวมาอยู่ต่อหน้าของจักรพรรดิทั้งสาม โพลี่ก็ทำเป็นใจดีสู้เสือก็บอกว่าเขาคือทูตสันติภาพที่ถูกด็อกเตอร์เชลดอนส่งมาเจรจากับจักรวรรดิ เดย์ก็ได้แต่หัวเราะแมงวันที่แสนจะต่ำต้อยจะมีสิทธิ์อะไรมาต่อรองกับพระเจ้าจนคอนสแตนได้ออกมาพูดและจิตของด็อกเตอร์เชลดอนที่ถูกฝังอยู่ในสมองของคอนสแตนก็ได้ออกมาพูดแทน ก็บอกว่าก็คือเศษเสี้ยวของด็อกเตอร์เชลดอนที่เหลืออยู่ก็เดินทางมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับจักรวรรดินั่นก็คือสันติภาพจักรวรรดิจะรับหรือไม่นั้นเพราะหากจะรบกันด้วยวิทยาการที่ล้ำหน้าของ Foundation จักรวรรดิจะแพ้อย่างแน่นอน เดย์เขาก็ไม่หวั่นเกรงเขารู้แผนการของดรเชลดอนทั้งหมดแล้วทั้งเรื่องศาสนาเชลดอนเขาก็เลยส่งเบริโอสไปจับตาดูทั้งเรื่องของโฮเบอร์มาโลที่แอบไปเจรจากับพวกเหล่า Spacer ให้ทรยศจักรวรรดิ ว่าแล้วเดย์ก็สั่งให้จัดการกับดรเชลดอนทันทีด้วยโล่ไฟฟ้า แต่เดย์ก็ยังเมตตาไว้ชีวิตโพลี่กับบาเทอร์คอนสแตนเดย์อยากให้ทั้งคู่รู้ว่าด็อกเตอร์เชลดอนมันไร้น้ำยาต้องวานให้คนแก่กับเด็กโง่มาตายแทนมัน ต่อจากนั้นเดย์ก็สั่งให้ดิเมอร์เซล ส่งเบริโอสไปจัดการกับดาวเทอร์มินัสยึดวิทยาการทั้งหมดของ Foundation มาเป็นของจักรวรรดิทันที ต่อจากนั้นทางด้านเดย์ซาเลสก็เข้ามาบอกกับเดย์ว่าเธอรู้หมดแล้วว่าเดย์อยู่เบื้องหลังการตายของครอบครัวของเธอทั้งพ่อแม่ทั้งพี่สาวพี่ชายหลานรักของเธอทั้งหลายล้วนถูกเดย์ฆ่าตายในวันนั้น เดย์ก็เลยประกาศต่อหน้าซาเลสว่าด้วยความปราณีของข้าเจ้าถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะซาเลส หลังจากนั้นซาเลสเธอก็โกรธมากเธอแอบเอาเรื่องนี้มาเจรจาลับๆกับดอนว่าเธอไม่อยากจะตั้งท้องให้กับเดย์ไอ้ปีศาจร้าย แต่เธอจะตั้งท้องให้กับลูกของดอนซึ่งเธอจะทำให้เป็นการลับไม่เดย์รับรู้เรื่องนี้ดอนที่อยู่ตรงนี้จะจากไปแต่ทว่าจะเหลือดอนที่อยู่ในตัวของเธอและปกครองจักรวรรดิต่อไปสืบยาวนาน ดอนก็บอกว่านี่มันหาเรื่องตายชัดๆซาเลก็บอกว่าเธอชอบดอนมากกว่าตั้งท้องกับดอนมันจะเป็นอะไรไป ในเมื่อท่านทั้งสามคนก็คือคนเดียวกันใครมันจะมารู้ ซาเลสเธออยากจะเลี้ยงลูกของดอนมากกว่าดีกว่าเลี้ยงลูกของเดย์ไอ้ปีศาจร้ายที่ชั่วช้าฆ่าครอบครัวของเธอ ส่วนทางด้านซันวอร์เธอก็สงสัยที่นี่เรือหาปลาจะถูกลบข้อมูลการเดินทางออกทะเลทุกวันพวกเขาทำมันไปทำไม เกลก็มาห้ามซันวอร์เอาไว้เกลบอกว่าซันวอร์ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อคนที่นี่ก็ได้เชื่อเกลคนเดียวก็พอแต่ซันวอร์ก็ลบความสงสัยไปจากใจของเธอไม่ได้สักทีซันวอร์ก็เลยแอบขโมยเรือหนีออกไปทางทะเลและด้วยสัญชาตญาณพิเศษของซันวอร์เธอแล่นเรือจนมาพบกับด็อกเตอร์เชลดอนที่ถูกจับไว้ ทันใดนั้นเทเลบอนและลูกสมุนก็โผล่เข้ามาเธอได้ใช้พลังจิตสั่งให้ซันวอร์หมดสติไป กลางทะเลแบบนั้นเนยจบ